ชนท้ายซะเนาะ เก่งจังเลย น้องตะวัน ขี่รถจักรยานมาสวนยางค่ะพี่น้อง เหนื่อยไหม เหนื่อยเหรอ ไม่เห็นเหนื่อยเลย แม่สาไม่เห็นเหนื่อยเลย น้องตะวันเหนื่อยเหรอ น้องตะวัน มาใส่ปุ๋ยขี้วัวอีกแล้วค่ะวันนี้ค่ะ
เห็นนะ
โอเค
บ๊ายบาย
ใส่ปุ๋ยขี้วัวค่ะ ใส่บนรถเทลงเลย น้องตะวันจับดีๆ ขึ้นมา
เอาละ
ครับ ขึ้นมา เดี๋ยวแม่สาจะขับรถไถไปแล้ว
จะให้รถ
รถอีแตนใส่เต็มถ้วยเลยค่ะ ใส่ปุ๋ยเคมีแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยคอกไปด้วย ไว้กินหน้าแล้ง
คนถามว่าใช้ยาเร่งไหม ไม่ได้ใช้ครับ นี่ขี้งัวครับ ขี้งัวนี่ของแท้ ขี้งัวครับ
ขี้วัวเหรอ
ขี้วัวครับ ไม่ได้เร่ง ขี้วัว
ขี้วัวล้วนๆ ค่ะ ไม่ใช่ขี้วัวผสม เดี๋ยวรากของมันก็จะมากินเอง เพื่ออนาคตราคายางจะได้สวยๆ น้ำยางของเราจะได้ออกดีๆ เหมือนแบบนี้ค่ะพี่น้อง ยังไม่ได้หยอดน้ำกรดเลย น้องตะวัน สู้ๆ สู้ๆ สวัสดีครับก่อน